เรียนก็สร้างโรงพยาบาล
ครับ
โรงพยาบาลมึงไปดูเถอะไม่ว่านะสถานที่หนึ่งที่ใดจนจะหาบ่อนพักไม่มี
ครับ
เราไปนอนตามฟุตบาทก็มี
ใช่
โรงเรียนก็ตกเย็นเจ็บหาโรงเรียนเราเรียนไม่มี
ครับ
มันแน่นกันไปหมดแล้ว
อืม
สร้างโบสถ์นี่ราคาตั้งหลายล้านบาท
อืม
นานๆจะมีพระมาบวช
ครับ
สร้างเมรุ ก็นานๆจะมี
อืม
ศพมาเผา
ครับ อืม
สร้างศาลาก็นานๆจะมีคนมาพัก
อืม
มันต้องสร้างดูตามเหตุการณ์สร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็ดี
ครับ
เพราะคนมันเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป
อืม ครับ จุดไหนที่หลวงพ่อตัดสินใจมาทำทางด้านนี้ อะไรทำให้วันดีคืนดีหลวงพ่อคิดขึ้นมาได้ว่าจะต้องมาสร้างโรงเรียน มาสร้างโรงพยาบาล
มันงอกขึ้นเองมันเกิดขึ้นเองมันเป็นไปเอง ไม่ต้องมีใครสอน
ครับ
มันงอกขึ้นเองมันเป็นขึ้นเองมีเงินแล้วก็มีปัญญาอยากทำโน่นทำนี่ไปตัวไปเลยทีเดียว กูว่างี้มันเข้าท่าไหมนี่
ครับ หลวงพ่อมีญาณวิเศษอะไรที่จะรู้อะไรล่วงหน้าไหมครับ
กูไม่รู้ดอก กูจะมียานมีแยนเลยก็กูก็มีแต่ยานตัวเก่งเนี่ยกูว่า
ครับ ทำไมสามารถชี้ว่าคนนี้จะเป็นแชมป์โลก คนนี้จะ
ไม่ใช่
ครับ
เขาก็เรียกนักกีฬา ทั้งเก่าและใหม่ มาให้กูพรมน้ำมนต์
ครับ
ทีนี้ก็มีคนสอดแทรกขึ้นมาว่าหลวงพ่อ ไอ้คนไหนมันจะได้เป็นแชมป์
ครับ
กูก็ลุกยืนขึ้น แลไปแลมากูออกท่าดึงนะ
ครับ ครับ
ออกท่าดอกออกท่าว่า แล ไปงี้แลไปงี้ไปแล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 ไปงี้
อืม
ถึงจุดนี้เลยก็ แล มางี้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 
อืม
มาถึงจุดนี้เลยก็
ครับ
ยืนตรงนี้
ครับ
ไปตรงนู้นก็ยืน
อืม
ทีนี้ก็ ยืนเดินมาอีกอย่างไอ้คนนี้วะ
คือแสนสประจิตคนที่หลวงพ่อชี้
อืม
ครับโดยหลวงพ่อไม่รู้จักมาก่อน
ไม่รู้เลยว่ามันอยู่บ้านไหนเป็นลูกเต้าเรากอใครก็ไม่รู้เลยชี้เป้งเลยไอ้คนนี้วะ
ครับเนี่ยสิครับที่ถามว่าหลวงพ่อมีอันนี้ใช่ไหมครับที่เรียกว่าญาณวิเศษที่จะรู้ว่าเป็นใครที่ถามเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
กูไม่มีกูไม่มีดอก
มีใครมาบอกหลวงมีใครบอกหลวงพ่อบอกหรือเปล่า
ฟลุกหรือเปล่าถามไม่จริงคุณพ่อ
กูไม่มีดอก ฮะ
ฟลุกหรือเปล่าบังเอิญหรือเปล่า
มัน บังเอิญไปชี้เอาพอดี
แต่เป็นไปได้ครับว่าพอหลวงพ่อชี้แล้วเนี่ยเจ้าตัวจะต้องไปซ้อมหนักเพราะว่าหลวงพ่อบอกต้องเป็นฉะนั้นเจ้าตัวอาจจะไปฝึกฝนจนกระทั่งได้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
เขาให้เงินมาปึกหนึ่งหลวงพ่อเอาใบสองใบเท่านั้นเองทำไมครับ
ท่านั้นก็พอ
อืม
ไอ้โลกของคนน่ะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ไม่พอแต่เท่าไรก็ไม่พอเป็น
อืม
พอแต่หัวนอตนี่
ครับ
รำโผล่เข้าไปพออย่างพอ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 
ครับ ครับ ฉะนั้นหลวงพ่อจะเอาแค่นิดเดียวที่เขาเสนอมา
เอาเท่านั้นก็พออย่าไปเอามากหลาย
ครับ ครับ
อย่าไปเอามากทำให้เกินเหตุเกินการ เขานิมนต์กูไป <coughs> ในงานสาธารณประโยชน์ส่วนรวมจะไปใกล้ก็ตามไกลก็ตามกันไหนก็แล้วแต่เถอะ
ครับ
กูเป็นแต่เอาเงินติดย่ามไป
อืม
แห่งละหมื่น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 
อืม
ไปตามนู่นตามวัดต่างๆเขานั่งเข้าแถวกันกูก็เก็บเงินถวายสมภารเขา
ครับ
กูไม่ได้เอามาดอก
ครับ
จะเอามาทำไมเขาเห็นว่าเรานี่พอจะเป็นที่พึ่งได้แล้วเขาจะมาขอ นิมนต์ไป
ครับ
ครับ
ไปเลยอย่าไปซ้ำไปเติมกัน
การพิจารณาครับ ครับการพิจารณารับนิมนต์หลวงพ่อพิจารณาอย่างไรเวลาเขานิมนต์ไปไกลๆจะไปหรือไม่ไปเอาอะไรมาเป็นเป็นปัจจัยองค์ประกอบในการตัดสิน
อืม
บางทีกูเหนื่อยแต่กูก็ไม่ไปหรอกกูเหนื่อยแต่แต่กูไม่ไป
ใจครับ
ครับ
เอาเอาเหนื่อย
เหนื่อยแต่แต่ไอ้นาย
ครับ ไม่ได้พิจารณา
กลับมา
ถ้าไม่เหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยไปทุกงานใช่ไหม
เรื่องอื่น
ไปไป
ครับอืม
ครับไปต่างจังหวัดไกลๆก็ไป
กลับมากลับมาก็ญาติโยมพี่น้องต่างอำเภอต่างจังหวัดก็มานั่งคอยอยู่เสียเวลาเวลาเขาแต่แต่ไหนนี่พระนางกูก็ยังอุตส่าห์พยายามไป
ครับ ครับ
ไปเพราะเมตตา
อืม
ไม่ใช่ไปเอาเงินดอก
อืม
กูไม่ใช่ไปเอาเงินเขาดอก
ครับ
เงินที่เป็นวัดหนึ่งวัดใดก็ตาม
เงิน ครับ
เขาหาที่พึ่งอยู่แล้วว่าจะหาเงินก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ไปแล้วก็ ญาติโยมพี่น้องถวายมาก็เอามาซะอีกเลยก็น่าจะว่าเอาไปก่อสร้างกันนี่แหละโยมฉันไม่เอาไปเดี๋ยวจะพูดให้เขามีกำลังใจสักหน่อยเป็นยังไง
ครับ
ทำไมไม่พูดเบิ้ง
อืม ครับ
อย่าไปดีแต่สอนคนอื่นหลาย
ครับ
สอนตัวเองเมื่อนาพระนี่
ครับ
สอนคนอื่นเนี่ยแม่ไว้รอยแก้วรอยโนน
ครับ
สอนนั่นอย่างน้ำไหลไฟดับ
ครับ
แต่ตัวเองไม่สอน
ครับ
ให้เขาบริจาคทานงานบริจาคทานยังไงตัวเองไม่ทำให้ก็ดูก่อนใครมันจะเชื่อเรา
ครับก็เป็นห่วงพระและเป็นห่วงศาสนามากน้อยแค่ไหนทุกวันนี้ที่มีมองว่าพระที่มีปัญหาเยอะหลวงพ่อบอกว่าศาสนาไม่เสื่อมแต่ว่าพระเสื่อมใช่ไหมครับเป็นยังไง
ก่อน ศาสนาไม่เสื่อมศาสนาขาวสะอาดปราศจากมลทินอยู่คือเก่า
ครับ
แต่ว่าใจคนน่ะมันเสื่อมเอง
อืม
มันเสื่อมจาก